ป้าอ้อยเชิญป้าอ้อยเชิญ คุณครูทั้ง6คนเลยที่อยู่6คนนี้มาเลยครับ6คนนี้มาเลยครับจาก6คนนี้มา งั้นหนูไม่ต้องเอาคุณครูมานั่นแหละมาขอ7คนตรงนี้ก็ได้ คุณครูสำราญมาเลยครับ ได้ป้าได้นะแค่นี้ครูปาล์มอยู่ไหนอ่ะ ครูปาล์มมาข้างหน้าหน่อยครูมดมาอยู่ด้วยครูมดไหวไหมวะได้ ครูขอแถวนึงขอแถวนึง เดี๋ยวขอนัดแนะก่อนถึงเวลาถ่ายบันทึกจะได้งดงาม โอเคนะขอ คุณครูโรงเรียนเป็นสอง คุณครูโรงเรียนเป็นสองเชิญครับ คุณครูนาฏศิลป์ที่เป็นต้นแบบเชิญมาข้างหน้านะครับผมมองไม่เห็นทุกคนแต่เห็นครูโรงเรียนเป็นสอง เดี๋ยวขอนะครับจะได้ไปครบจะได้ครบวงครบทีม ขอใครดี1 2 3 4ขออีก2คนเอาน้องๆมาก็ได้น้องๆเด็กๆสองเดี๋ยวจะงง น้องๆขึ้นมา นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละโอเคจะได้ครบ6วง6คนโอเคโอเคขออนุญาตเข้าวงกลมหันหน้าเข้าวงกลมวงกลมครับ โอเคทุกคนหันเข้าวงกลมครับ จำลองนะจำลองว่าถ้าเกิดวงกลม6คนเราจะได้เห็นหน้ากัน อาจจะไม่ครบ6บางคนบางวงนะไม่เป็นไรกลับที่เดิมกลับที่เดิมงั้นขออนุญาตซ้อมท่าเข้าวงกลมเลย โอเคจีบเข้าอกซอยเท้าเข้าวงกลมซอยเท้าเข้าวงกลมเข้าวงกลม แล้วก็กลางวง ไปพร้อมกันเลยกลางวงนะแป๊บหนึ่งนะครับเข้าจีบปลกหน้าเข้าศูนย์กลางครับยืด ยุบ ยืดออก ยืด ยุบ ยืดเข้า ยืดยุบ ยืดออก โอเคต่อไป คล้องสายสิญจน์ถอนขวาเอียงขวาถอนขวาหันตามวง นะครับแล้วคำว่าสิญจน์ก้าวซ้ายเอียงซ้ายบัวบานสิญจน์ถูกต้องย่ำขวาครับชิงก้าวฉับ ชิงก้าวฉับ ชิงก้าวฉับก้าวซ้ายย่อ ยืดแล้วก็วิ่งกลับที่เดิม วิ่งกลับตำแหน่งเดิม นั่นแหละ นั่นแหละ โอเคแล้วก็เข้าที่เดิมแป๊บนึงหลังจากนั้นปุ๊บเราก็โกยมือเดียว ก้าวขวา แล้วผ่านมาสวัสดีหลวงพ่อ โอเคเข้าเพลง